เอาเร็ว
ทุกคนวันนี้ผมมากิน เค เอฟ ซี ครับอุ้ยร้อน
มีเด็กอยากกินจ้า
ไม่เผ็ด
นานๆนานๆได้มากินนอกบ้านทีหนึ่ง ปกติจะซื้อกลับบ้านใช่ไหม อยากนั่งร้าน นั่งร้านมันอร่อยกว่าเหรอ อืม อืมมันไม่เผ็ด
นั่งร้านมันได้กินมันมันได้กินเล็กมา วินด้วย
ของที่ชอบที่สุดคืออะไร หืม เอาที่ชอบ
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
ไม่ให้อันอันเนี้ยเอาที่ชอบที่สุดคือตัวไหน
ไก่
อันนี้ปะทอดไข่นี้ปะอ๋ออันนี้ อืมกินไป แค่นี้แหละลาคุณผู้ชมก่อน ขอขอตัวกินก่อนครับ
ขอตัวกินก่อนนะครับ